สวัสดีครับ Hey YouTube เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวน้ำหอมคลิปที่ 4 ของผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหอมตัวโปรดของผม อีกหนึ่งตัวก็คือเจ้า Gucci by Gucci Pour Homme ตัวนี้นะครับผม เขาให้นิยาม Gucci ตัวนี้ว่าเป็นน้ำหอมแนวกลิ่น Modernized Woody Chypre นะครับผม เป็นกลิ่นหอมที่มีเสน่ห์เซ็กซี่กระชากใจสาวๆนะครับผมด้วยกลิ่น top note ที่มีส่วนผสมของเบอร์กามอตนะครับผม ต้นไซปรัสนะครับผมแล้วก็ดอกไวโอเลตนะครับผมเพิ่มความเย้ายวนด้วยกลิ่นหอมของใบยาสูบนะครับแล้วก็ดอกมะลินะครับผมและปิดท้ายกลิ่นหอมแมนๆเท่ๆนะครับจากสารสกัดจากยางไม้หอมนะครับผม Gucci ตัวนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆนะครับผมเพราะจะไม่เน้นกลิ่นหอมที่นุ่มนวลแล้วนะครับผมแต่จะเน้นไปที่กลิ่นหอมเซ็กซี่เซ็กซี่แนวสปอร์ตสปอร์ตแทนนะครับผมใครที่ชอบกลิ่นนี้นะครับผมควรผมนะครับผมขอแนะนำให้มีไว้ครอบครองนะครับผมซึ่งเป็น item ที่ควรมีไว้นะครับผมราคาในห้างก็อยู่ที่ประมาณ 3,700 บาทนะครับผมขนาดที่ผมถืออยู่นี่คือขนาด 90 ml นะครับผมนี่ขนาดนี้นะครับผม ยังไงนะครับผมก็ขอฝากร้าน Him Her Perfume นะผมแล้วก็ติดตามผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ